พร้อมแล้ว ถอยหลังถอยหลัง ระวังเด้อ เอา เดี๋ยวจะเพิ่มความเสียวกันแล้วทุกคน เพิ่มความเสียวกันแล้ว
บ้านนาฮี ฮัลโหล
เปียกมาเลยรอ
โอ้ยลุกขึ้น วิวร้อยล้านเห็นเตียงข้ามอยู่บ่เฮ้ย เห็นเตียงข้ามเฮาอยู่บ่ เฮไปทางไหนโอ้โหตั้งแต่พูดนะโหแล้ว อ๋อสบายดีสบายดีเอามาทางพี่แล้ว โอเคฮะอันนี้บ้านนาทานนะฮะสวัสดีก่อนมาสบายดีก่อน
สบายดี
สบายดีแนะนำตัว
สบายดีสาข้าวมวลเมืองลาว
มา
นี่เอง
สิไปใช้มันนี้เจ้าสิไปใช้แต่งตัวเทแท้บ่นะฮะ
โคตรเท่เลยโอ้ยหล่อเลยเหรอ
คือแต่งตัวโคตรเทแท้ เห็นไอ้เตียงข้ามอยู่บ่เห็นไอ้เตียงข้ามอยู่บ่
อ๋อ
ไอ้เตียงข้ามมันพูดล่อๆนะ เพิ่นได้เม่เป็นกระเทยอ่ะ โอ้ทางพี่กำลังเติมน้ำมันอยู่เอาเอาโดดเข้ามาโดดโดดโดดเข้ามาในเฟรมเฮ้ย โดดเข้ามาในเฟรมเฮาขี้ขานหันให้ อ๋อแนะนำตัวโอ้ย ไปทางไหนมาทางไหนเดี๋ยวนี้นะฮะ
สบายดี บ่าวเตียงคำ Adventure
โอ้
มื้อนี้ จะพาผู้ไทǂดำนากาย
ไปใส่
ไปพระธาตุเกศแก้วแห่งหมู่บ้าน
โอ้ยวายพระคัดเกตแก้ว
นา ฮี
น้ำข้ามได้แล้วบ่น้ำแห้งแล้วบ่
จังว่าถามเพิ่นก่อน
น้ำแห้งแล้วบ่
วันดา มานี่สิถามนี่
อันนี้ร้านขายของฮะร้านขายของนี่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 หนังเข้มหนังเข้มหนังควายหนังควายไปไหม
มาถามก่อนมาถามก่อน ถามลูกสาวไปก่อน
เอาได้ถามโอเคโอ้ยผู้สาวน่ะ
เนาะ โคตรงาม
สบายดีเออเจ้าของร้านเฮาถามแน่ทางไปบ้านนาฮีนี้เข้าไปได้แล้วบ่
บ่ฮู้คือกันบ่ได้ลง
บ่ฮู้กันเกิดมาเคยไปอยู่บ่
เคย
เคยไปอยู่เนาะไปเอ็นหยัง
โดย
ไปเอ็นหยังไปหาผู้บ่าว เออ
ไปขายของ
โอ้ไปขายเครื่องไปดินซื้อนอผู้บ่าวลอยเนาะบ้านนั้นน่ะว้าแล
หล่อคู่ค้น
วเพียงไหนเพียงไหนบ่ถึงกระดนเออเห็นบ่ บ่ถึงกระดนโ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 ดนประมาณเดือนนึงนี่แหละสองเดือนสามเดือน
ต้องมาตั้งแต่กี่โมง
โอ้ตั้งแต่พุ่นละสิเป็นปีละสิเป็นปีละมื้อนี้
เดินเติบละ
มา เอาบ่ได้มาบ้านนาท่านกะมาอุดหนุนน้องเพิ่นใดน้องเพิ่นเปิดร้านเอ่อนี่ขายเครื่องขายของมีเบิดเลยนี่
หัวกระเทียม
งูกระเทม ซากกระเบอยัน เล่อลบมีเบิดทั้งแป้งนงแป้งโนมีเบิดเลยโอ้แป้งโนเฮาบ่ได้ละตอนนี้
บอกแล้วบอก
บ่ละกะบ่เป็นหยังเฮากะได้น้องซื้อน้องอย่างกะ
วันดา
ฮะ
วันดา
วันดา
โดย
น้องวันดาน่ารักบ่ ไอ้ผู้นึงเดี๋ยวซื้อหยัง
แพนเค้ก
วันวันวันหยัง
แพนเค้ก
แพนเค้ก
แพนเค้กโอ้ยตายแล้ว
เข็มมนิด
โอ้ดาราตัวนี่โอ้เขามาเจอดาราที่นางแพนเค้กนางแพนเค้กกับนางวัดดาไปไปเล่น
เอ้ยมันบ่อยู่
นะ
เอ้ยมันบ่อยู่
ไปเล่นบ้านฮีนะพวกเฮาไปบ่ ฮะไปโลดบ่โอ้ยบ่โอ้ยถือปฏิเสธแล้วเฮาเอาบ่เป็นหยังซะเออบ่รูปหล่อคือเตียงค่ำเนาะเตียงค่ำส่วนเนาะ
โอ้เต็งค่ำโซนนี่คนนี้แม่
โอ้ ไอเตียงค่ำเราได้แฟนเป็นส้นเผ่าผีตกเลืองเด้ออ่า
เข้าไปติดตามเข้าไปติดตาม
ได้เมียอยู่บน เข้าไปติดตามเบิ่งอยากเห็นเล่าฮะเราเราไปหาลูกหาเมียเราอยู่เผ่าผีตกเหลืองเราไปนอนอยู่ตั้งหลายเดือนอืม เอาปะเดี๋ยวเฮาเส้นทางการเดินทางเดี๋ยวเฮาออกไปก่อนนะฮะ โอ้น้ำมันบ่ปิดฝาเลยแสดงว่ารุ่นนี้บ่ระเหยได้เลยเนาะเนาะบ่ปิดฝาเลยเนาะ
บ่ได้ปิดไฟบ่นะ
เฮ้อบ่ได้ปิดฝา
อ๋อรุ่นนี้เลย
รุ่นไหนวะนี่น้ำมันรุ่นไหนมันมันมันบ่เฮเบิดบ่นี่ โอ้
มันสีบอกอันนั้นบอก
โอ้โอ้โอ้
คิวแทน
โอ้น้ำมันอีหลีอ๋อสวัสดีครับกะเส้นทางการเดินทางเฮามื้อนี้ก็เดินทางไปบ้านนาฮีนะฮะ กับพาน้องสาวนะครับพาไปนะบ่เคยไปบ่เคยไปกับเตียงข้ามหน้ากายเฮาจะเดินทางเข้าไปนี่นะครับไปเบิ่งพระธาตุเกศแก้วกันนะฮะแล้วก็ไปเบิ่งว่าเขาเอ็ดสะพานข้ามไปหรือยังแล้วก็ที่สำคัญก็คือนะครับเฮาจะไปบอกบุญนำนะฮะที่ท่านเขาจะมีอ่า บุญบุญพระธาตุนะครับอยู่ที่บ้านนาฮีนะครับจากมือใดนั้นเฮาก็จะไปสอบถามเบิ่งอยู่นะครับเพราะว่าเฮาจะเป็นกระบอกเสียงในการเข้าไปบริจาคนำนะฮะมื้อนี้ก็เป็นเทือแรกของ น้องสาวนะฮะถามคำม่วนนะครับเคยมาบ่บ้านนี้บ่เคยมาอยู่ไกลๆนี่แหละบ่ได้ไกล
บ่เคยมา มาฮอตแถวบ้านหัวหินประมาณนี้อ่ะบ่ได้มาแถวนี้อ่ะ
อ๋อเคยมาแต่บ่เคยขี่เข้ามา
แม่นเคยขี่เข้ามาแถวนี้
โอ้เอาเอาเอาโอเคเดี๋ยวเข้าไปต่อดีกว่านะฮะบ้านนาทานบ้านนาทาน บ้านนาทาน ไปครับเดินทางไปที่บ้านนาฮีกันนะฮะก็ใกล้จะฮอดแล้วล่ะหน้าท่านแล้วก็ ไปเลี้ยวขวาไปบ้านนาฮีเดี๋ยวเบิ่งดูนะครับว่าเฮาจะได้ขี่รถข้ามสะพานหรือว่าลุยน้ำหรือว่าต้องนั่งเรือนะครับ ติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับมื้อนี้เดินทางมาที่ ไหว้พระธาตุเกศแก้วนะครับวัดสิมาขอน้ำมนต์น้ำนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ โอ้ทางพีปูอย่างน้อ มหาไส้แล้วนี่มหาไส้เมืองมหาไส้ นี่แล้วมหาไส้เป็นเขตเมืองมหาไส้ อืม เอาเอาโอเค เออเราจะได้ท้าทายกันแล้ว ไหน มากับเฮานะมันจังทีแหละ <laughs> มองใดบ่เคยไปก็ห้าไป <laughs> แต่ไอ้ว่า รถเฮาน่าจะข้ามได้อยู่
ต่อขึ้นเรือเต็มเลยอ่ะ คุณนะ
สิไปสิไปบ้านพุ้นบ่นาง
บ้านบ้านนายฮี
โอ้จะอยู่บ้านนาฮีบ่
โดย
มันมันเอารถข้ามได้หรอวะยั่งเนาะ
ยัง
อ๋อ ยั่งดอกสิน้ำลายเนี่ย
แล้วรถใหญ่ก็ต้อง แบบเด็กก็ขับข้ามน้ำมาบอก
รถใหญ่กับมาท่าเอาของเด้มาเคืองนี่มาท่าเอาเคือง
อ๋อนึกว่า
สิมีรถไถทั้งพุ้นรถไถทั้งพุ้นขี่ข้ามได้บ่รถไถขี่ข้ามได้อยู่บ่นะ
บ่ได้
บ่ได้คือกันเนาะ
นั่ง
ถ้ารถไถบ่ได้รถเฮากับบ่ได้น้ำเซบังไฟนี่แบบยังหลายเลย
น้ำขึ้นหลายเนาะ
น้ำขึ้นโคตรหลายเลย
Amazing มากเลยครับ ไปเดี๋ยวเราจะได้ข้ามน้ำกันแล้วอะ
ไป ไปยางลงยางลงไปเบิ่งเลย
พร้อมหรือยั
เดียวกันอีกแล้วถอยหลังไว้
ง พร้อมแล้วพร้อมแล้วถอยหลังถอยหลัง ระวังเด้อ เอา เดี๋ยวจะเพิ่มความเสียวกันแล้วทุกคน
เดี๋ยวนะ
เพิ่มความเสียวกันแล้วว้าวว้าวว้าว คืออยู่บ่น่ะ ว้าว
โอเค เลย
ขึ้นมาเลยบ่ฮะ ฮะ
เอาเข้ามา
เข้ามาโอเค
เอ้ยเข้ามาเอ้ย
<laughs> เอาซะเฮาเท่าเลย <laughs>
เอาไปยังไง
โอ้รู้สึกยังไง
เอามาเด้อฮะผู้ซึกขาสั้นอยู่ดิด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 อยู่นี่
ว้าวว้าวว้าว
เอาเอา
สุกแล้วสุกแล้ว
ยิงบ่
อ๋อ
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวดิ
อ้าวพร้อมแล้วนะ ยืนเอาก็ได้ที่
ต้อง ต้องเอ็ดสมาธิตัว
เอาเขาพาเดี๋ยวนั่งเขาคือยืน
เออ
ยืนมาย่ำมัน เรือติง
อ๋อ
อย่าติงเด้
โอเคนะเขายืนเขาสิบติง
อย่าติงแห้งเด้อ
ย่ำเรือติงยืน
เอา
อ้าวไปเวลาแล้ว
ดีได้แต่เป็นเลือเครื่อง ถ้าเป็นเลือพ่ายนะโอ้ย
หนังไห่เลย
การหายใจอยู่ เอามารอบก้อนเลือพ่าย
โอ้
เลือพ่าย
อ๋อไป
แล้ว
ว้าวน้ำน้ำน้ำ ว้าวทางนั้นกะแบบอันนั้นเนาะ น้ำมันอะนะ น้ำมันปูดเข้าเหือ
โอ้น้ำเข้าขนาดนางวันนี้
น้ำเข้าเหือ วิวโคตรคักเลย
โล โลบานาฮี
<laughs>
บานาฮีฮัลโหล ว้าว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 
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
จบดีเด้อจบดีเด้อจ้า <laughs> โอ้หลุดโค้งอ่ะโคตรคักเลยอ่ะโคตรคักเลยโค้งโคตรคักเลย
โค้งอันตรายตัวเลยโอ้โห โค้งอันตราย โอ้
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ เบิ่งเบิ่งไอ้แน่เบิ่งไอ้แน่คือเสียวโอ้โคตรเสียวเลยอ่ะเมื่อกี้เข้าโค้งอ่ะ
ว้า เป็นยังไง
โอ้
ว้าว
โอเคเท่าไหร่อายเท่าไหร่
โอ้ ยเปียกมาเลยหลอก
โอ้ยลงไปลุกขึ้น วันนี้เนาะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลุกแล้ว เสียว คุณ
หยุดเอาแก้วกัน
ไม่ได้
น้องปัดล้มงาม
อ้าวรู้สึกว่ามีคนถ่ายเบื้องหลังจนหมดเลยอะ
น้องปัดล้มงามที่สุดในโลกเลย
แม่ล้มงามที่สุดในโลกเลย ฮะ เจ็บ
โอ้
เจ็บบ่เจ็บได้จากไหน
ยังไหนเก็บมาหลายบ่
เจ็บบ่กดขี้ทางขนาดนั้น โอ้ย
เดี๋ยวจะจ่ายเงินกัน
บ่ว่าสิ
ฮะ
ลงแล้วพอดีมันถูใส่นั้นผัดคุมบ่อยู่อ่ะ
เออ โอ้พูดอะข้างหลัง
เลยคน
ฮะ
ขายก็มาหรือว่าใจ
โอ้จ่ายรถเร็ว แต่กลับมาก็
มาก็ไปเลยเนาะ
ลืมหมดเนาะ
ว่าแล้ว มัน ตาบ่ขวามันกระพริบกระพริบมันต้องมี
เดี๋ยวเอามาให้อีกเอารอบหน้ากะอีสามสิบมั้ย ห้าสิบ
เจ้า
โอเครอบหน้าเฮากะสามสิบเป็นบ่โอเคโอเค
เจ้า
เอาคักหลายเลยฮอดแล้วบานนาฮีเดี๋ยวเฮาต้องขี่รถขึ้นไปทางพูด
ลีสไลเดอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี่
ฮะ
หันหลังเนาะ โอ้ตีลังกาสามตลบนบสามบาทตายเร
ข้าพ็ข้าพเจ้าเห็นเต็มเต็มเลย
ว เออ เออ
เอ
เอาบุเป็นหยัง
หน้าเลย
บุเป็นหยังเฮากะวาอยู่หั่นล่ะกำลังสิเบิ่งคือสิบ่เป็นหยังแต่กระแทกแห้งจริง
อืมนั่นแหละ
เอามันมันขึ้นมาเด้ไปเข้าไป
แทกแห้ง ขึ้นมาเนาะมันขึ้นมา
ถูใส่อันนี้
กลับ
โอเคเฮากับบูฮูเนาะป้าเฮาไปต่อ
หมดเลยทุกคนหมดเลยค่ะ
ใส่เออไปยังดอกป้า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  เอาจับจับกล้องเฮาจะขี่รถขึ้น
โอ้ยน้องมาน้อยพูนะ โอ้มาน้อยโอ้คือน้อยๆแท้โอ้ยผู้สาวน้อยสิไปใส่นี่ นะ อ๋อนางลิ้น
บุความมาเอาลอยความไรจังหน่อย
ขึ้นขึ้นหน่อยบ่ดูสิหยังขึ้น
บ่บ่ขึ้นดอก <laughs> เจ็บ <laughs> เจ็บแล้ว
ขึ้นได้บ่เป็นหยัง ฮะ
เจ็บแล้วอ่ะเจ็บคนแล้ว
เออว่ะมันก็เสียวอยู่เนาะ
ไม่น่าเลยอ่ะ บ่มีอย่างอะไรอยากมันเปียกอ่ะมันบอกคัก อยากเปลี่ยนผู้ใดใจกันนะ เอาขึ้นเลย
ขึ้นเลย ภูเขาภูเขาล้อมรอบ เออเออจังไดนี่คือสิแลนตรงโอ้โอ้โอ้เอาเอาเอาแลนตรงนี่เนี่ยโอ้ยมันแลนตรงมันก็สิหนีเอาไทยยังไง โอ้ยต้องก่อคางเออเข้าไปเลยไปหาแม่คุณ บ้านนาฮีเออเขาคนมันต้นออกไปขายเดี๋ยวนี้เขานิยมปลูกมันต้นกัน คนแถวบ้านนี่บ่บ่ค่อยได้เจอพายุนะ ภูเขากั้นเมดเด้เห็นวะ พายุมากกับบ่แห้งแล้วนะซื่อๆเออสบายเลยสบายสบายเลย เอาละฮะเดี๋ยวเราไปบ้านนาฮี ด้านหน้านี้คือบ้านนาฮีนะ เมืองมหาไซ แขวงคำม่วนครับ สร้าง
โอ้น้ำสั่งมานี่
น้ำสร้างเบื้องไหม
อืม
น้ำสร้างเขาไซกันเจ้าน้อยเขาก็มาตักกันแล้วนี่
มีน้ำสั่งบ่อน
เออเจ้าน้อยเจ้าน้อยแรงๆนี่มีสองบ่อนนะแต่บ่อนนี้เขามาตักหลายที่สุด
อืม
น้ำสร้างบรรยากาศดีโคตรเลยเห็นไหม
งามดี ล้อมล้อมรอบก็เป็นภูผาเลยบ้าน
เจ็บปะ
ก็เจ็บเติบอยู่เด้
เจ็บปะ เอ็ดจังใดล่ะวันนี้ เฮ้
ฮะ
เธอ
บ่ฮู้
ขาขาขาเมื่อนี่ก็บ่ต้องยืนเด้อ
<laughs> หนังเลยเลย
หนังเอาเนาะ
ก็บ่คิดว่ามันสิไปแบบ
ฮะ มันเป็นยังไง
มันต่ำใส่ขี้ดินนั่นแห้งโพดแหละมัน
โอ้มันตามที่มันก็ จึกเลนปะ
น้ำแถมมันแบบมีน้ำอีกมันกับพลาดเลยซะ
เออนั่นแหละโอเคผมเป็นยังเป็นประสบการณ์นี่แหละ เราจะได้เจอหลายอย่างเลย ฮัลโหล บ้านนาฮีนี่ก็มีโฮมสเตย์นะ มี เออมีโฮมสเตย์ครับ แต่ต้องไปติดต่อกับนายบ้าน บ้านนาฮี ฮะ นี่ร้อยล้านที่มาช่วงเย็นนี่คือยังว่าเบื้องเขา ทำมาหากินตักน้ำไซประมาณเนี้ย เพื่อนก็อยู่ประมาณนี้หลังติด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 กัน คักบ่เฮินเขาคักเนาะ
เพื่อนอะไรเดียว
เออติดติดกันเลยนะเฮินเขาติดติดกันเนาะ เออ
เพื่อนต่างต่างจากบ้านของเรา
<laughs> อันนี้เฮินในบ้านเนี่ย
อ๋ออันนี้คือในบ้าน
เออ เข้ามาฮอดแล้วครับอันดับแรกเข้ามาที่ ดินแดนแห่งนี้นะครับนี่นะครับด้านหน้าคือพระธาตุเกศแก้วนะครับซึ่งเป็นพระธาตุ แห่งเดียวในดินแดนแห่งนี้นะครับเมืองมหาไซนะฮะเป็นพระธาตุที่อยู่ ริมแม่น้ำสายสายน้ำเซบั้งไฟนะครับสายน้ำเซบั้งไฟก็แล่นผ่านหมู่บ้านแห่งนี้นะครับและก็ตัดผ่านเส้นทางนะครับ บ้านนาฮีนี้บ่สามารถที่จะใช้ถนนหรือว่ามีสะพานนะฮะที่จะข้ามมา ในหมู่บ้านใดก็ต้องใช้เรือคือเมื่อกี้นี่แหละครับนี่คือพระธาตุเกศแก้วองค์สีขาวงดงามมากครับ ลักษณะเด่นๆเลยนะครับก็เป็นพระธาตุที่ ทรงคล้ายๆกับพระธาตุพนมนะฮะท่านใดที่เบิ่งลักษณะนะครับ การก่อสร้างนะฮะพระธาตุเกศแก้วนะครับมีโขดแก้ววางอยู่ทั้งเทิงล้อมรอบสี่ด้านเลยนะครับแล้วก็มีการแกะสลักตรงนี้รู้สึกว่าจะมีแค่อันเดียวนะฮะเป็นประตูหน้าต่างทรงสมัยโคโลเนียนนะฮะ ตั้งแต่สมัยอาณาจักรฝรั่งเศส พุละ ประมาณนั้นนะครับก็ตามยุคตามสมัยครับตามยุคตามสมัยดินแดนแห่งใดนะครับเอ่อก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตาม ไปตามเวลานะครับคนยุคนั้นยุคนั้นก็มีการเข้ามาบูรณะก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะครับแต่องค์พระธาตุนี้ก็ยังเด่นเป็นสง่าอยู่นะฮะสวยงามมาก เป็น พระธาตุที่ มีภูเขาล้อมรอบนะครับล้อมรอบสามร้อยหกสิบองศาและก็เป็นดินแดนที่เดินทางเข้ามาค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับยะนิดนึงเพราะว่าบ่มีสะพานนะครับเราต้องใช้เรือ ในการโดยสารข้ามมานะฮะเดี๋ยวเรามากับสามคนเฮาคือเก่าครับสามไอ้น้องนะฮะมื้อนี้สิสิเปื้อเปื้อนเลอะเทอะไปผู้นึงในจักหน่อยเล่นขี้ตมมาบ่เฮ้ย
แม่นนี่ขี้ตม
เฮ้ยไปเล่นขี้ตมมา
ขี้ตมตอนทางขึ้นเมื่อกี้นี้
โอ้ย
ขี้ตมมาได้หนึ่ง
มานี่สะอาดแท้สะอาดเอี่ยมใส <laughs> ข้างหลังบ่อยากเบิ่งเลยอันนี้กะโอ้ยเป็นจังไหนคือบ่เบิ่งน้องนี่ฮะ ฮะ
เบิ้ง
เบิ่งจังได๋เบิ่งอี <laughs> โอ้เบิ่งอยู่เนาะ
เบิ้งแล้วเออเขาถ่ายคลิปไว้อยู่
โอเค เก็บภาพไป
หัวพร้อม
<laughs> เออ
ก่อนอื่นก่อนจะช่วยเขาต้องถ่ายคลิปไว้ก่อน
ก็บอก อืม ก็บอกว่าให้เบิ่งน้องเออก็เบิ่งก็ยืนเบิ่งอยู่เห็นบ่
ก็เบิ้งก็ยืน
<laughs> ยืนเบิ่งอยู่เลย
เออสัตว์ซื้อ
ยืนเบิ่งใส่ซื้อเลยนะฮะ
เออ
โอเคเดี๋ยวพระธาตุองค์นี้จะมีบุญเขาบอกว่าบุญอย่างคือสร้างอย่างคือสร้างพระธาตุมา
อ่าเพื่อนจะสร้างหอแจก
อ๋อมันจะสร้างหอแจก
นั่น
อ่า
สร้างหอแจก
สร้างขึ้นในปีเดียว
ยัง ยังแต่ยังแต่กระเบื้อง
ยัง อ๋อยังกระเบื้องเนาะ
ยังแต่กระเบื้องกะหันศรัทธาเพิ่นก็เรียกว่ามีหลายละ
เอา โอเค ก็แล้วแต่ศรัทธานะแล้วแต่ศรัทธาผู้ใดอยากมาจะมารวมทำบุญกะมือใดเนาะเขาก็ยังบ่ฮู้เนาะ ยังบ่ฮู้เดี๋ยวถ้าสะพานเสร็จแล้วก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปเบิ่งหอแจกกันตรงนั้นเขากำลังสร้าง ปาก หอแจกเนาะอันนี้อันนี้หอ หอชั้นบ่นี่
อ่าแต่ก่อนมันเป็นหอแจกเก่าเลย
หอแจกเก่าบ่
อ่าเป็นหอไม้
อ๋อ
แล้วแล้วเพิ่นแหละ เพิ่นจะย้ายไปสร้าง
อืมไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งกันครับ
อ่าตัวดินนี่
เป็นวัดเก่าแก่ครับเป็นวัดเก่าแก่มีพระบ่อยู่นี่
พระองค์หนึ่งกับจั่วองค์หนึ่ง
อ๋อมีพระองค์นึงก็โจองค์นึงแล้วพระไปใส่ จั่วไปใส่
ทีนี้พระอาจ จะบ่ได้อยู่
ฮะบ่อยู่บ่
เพิ่นก็อาจจะไปทำธุระของเพิ่น
โอ้ สิไปขอน้ำมนต์ก็บ่ได้ละ
เบิ่งเด้อ
ฮะ
เบิ่งเด้อ
อ๋อนี่หอแจกเก่า หอแจก อันนี้เป็นหอแจกเก่านะฮะ ค่อนข้างจะ เก่าเลยฮะค่อนข้างจะเก่าเลย
แจกไหม
แล้วตรงนี้ก็คือเขากำลังสร้างกันบ่เป็นหอแจกใหม่ เป็นหอแจกใหม่ ซึ่งตอนนี้มีอิฐมีปูนละ มีเหล็กละ
ไม้
เหลือแต่กระเบื้อง
แม่นไม้โครง
หลังคาเด้
ไม้โครงหลังคามีแล้ว
ไม้โครงหลังโอ้หลังคาใช้ไม้เหรอ
ใช่ไหม
โอ้นี่บันได บันไดก็ ประมาณนี้ เหลือพื้นกับ พื้นกับ
หลังคา
หลังคา แน่นอน หลังพื้นกับหลังคา เดี๋ยวจังใดจะบอกบุญอีกเทื่อนึงนะฮะ ท่านใดที่อยากจะมารวมบริจาคนะครับในการก่อสร้างนะครับอันนี้หอหอแจกนะ หอแจกนะฮะหอแจกหลังใหม่เลยทางพุ้นเป็นมัธยมตัวเนี่ยโรงเรียน โอ้โอ้อยู่ติดโรงเรียนเลยตัวนี้ โรงเรียนประถมเลย เมื่อนี้เขาเขาเขาหยุดเขาเลิกไปละ อันนี้เป็นโรงเรียนประถม เมืองเอ่อบ้านนาฮี ปลูกผักปลูกอย่างนำ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง ศาลาน้อยๆอันนี้น่าจะเก่าแก่มากเลยอะเบิ่งก็หูแล้วนะครับ น่าจะเป็นศาลาเก่าเลยฮะ ก็บ่ได้ใช้งานแล้วนะครับเพราะว่าเป็นไม้ผ่าเป็นไม้นะฮะเอ่อหลังคาเป็นไม้ตอนนี้ก็เพพังไปแล้วนะ โอ้โหยังเบาเลย ตีงนิดเดียวนี่ก็หลุดเลยได้ดิ โอ้เป็นหลังคานะ โอเคครับ อันนี้ก็ปูนก็มาแล้วนะฮะปูนมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงใดที่ทำการก่อสร้างนะครับเดี๋ยวทีมงานพวกเราก็จะแจ้งไปอีกเทื่อนึงเพื่อผู้ใดอยากจะร่วมเอ็ดบุญนะฮะมีปูนนะฮะมีปูน ปูนประมาณนี้ น่าจะมีเพิ่มอีกนะ มีเหล็กประมาณนี้นะครับ องค์พระธาตุบอกไว้ก่อนว่า เด่นเป็นสง่างดงามมากเลยนะครับมาจากมากจากเทือกะถือว่าเด่นเป็นสง่า องค์พระธาตุองค์สีขาวนะฮะ งดงามมากเลยชื่อว่าพระธาตุเกศแก้วทั้งเทิงมีขวดวางยุงเทิงอ่ะ เฮ้ยมีขวดเลยผู้ใดเอาขึ้นไปคือเก่งฮะ
น่าจะขวดแก้วเนาะ
เป็นขวดแก้ว
น้ำ
ทั้งเทิงมีขวดแก้วอยู่ เป็นขวดแก้วขวดหนึ่งวางอยู่ตรงเทิง ซูมเบิ้งซูมเบิ้ง เอาละครับเดี๋ยวเราต้องออกจากพระธาตุเกศแก้วนะฮะ กะ ดีใจเนาะที่ได้เดินทางมา
ดีใจที่ไม่ได้มากราบไหว้
ตอนแรกก็จะมาขอน้ำมนต์บ่ได้ซ้ำพระบ่อยู่
<laughs>
เพิ่นติดกิจนิมนต์เออ
อ๋อ
ก็ได้มากราบไหว้นะ
บ่เป็นหยังได้มากราบกันดีใจแล้วทุกคน
อืมโอเคได้มากราบองค์พระธาตุแล้วนะฮะเราจะต้องเตรียมข้ามผ้าไปเลาะเนาะต่อต่อต่อไปเนาะ
รอบานรอบานจักหน่อย
โอเคโอเค โอเคโอเค
อืม
เอาถือให้แน่เขายังบ่ได้กราบ